บ้านเก่า อุ้ม ลักขณา อยู่ก่อนแต่ง หลังเป็นแม่คนตัดสินใจแขวนเต้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสุดแซ่บที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับดาราสาวอุ้ม ลักขณาที่ออกมาไขข้อสงสัยว่าความสวยแป๊ะ ทุกองศาอย่างทุกวันนี้ผ่านการทำอะไรมาบ้างเล่ากันแบบไม่มีกักเลยทีเดียว ผ่านทาง YouTube ของเจ้าตัวเอง ซึ่งบางจุดรู้แล้วถึงกับอึ้งไปเลย โดยเธอเคยเผยเรื่องการทำหน้าอกเอาไว้ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันมาก เมื่อก่อนคือของแท้แม่ให้มาอาศัยว่าเป็นคนดันเก่งมาก ฟองน้ำซิลิโคนเมื่อก่อนเวลาออกงานก็เอาซิลิโคนเป็นก้อนไว้ด้านข้างจนต่อมาใช้ปลาปีกนกกระทั่งมีบุตรตอนท้องหน้าออกใหญ่มาก หน้าอกจากคับซีกลายเป็นคับดีแต่หลังจากให้นมบุตรแล้วเหี่ยวเลยเหมือนถุงกาแฟโบราณยาและเหี่ยวมากจนหาข้อมูลการทำหน้าอก และสุดท้ายก็ตัดสินใจทำสนนราคาอยู่ที่หลักแสนบริษัท ซึ่งก็ออกมาสวยแป๊ะตามที่เธอต้องการและล่าสุดอุ้ม ลักขณาก็ตัดสินใจแขวนเต้าแล้ว เรียบร้อยโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพหน้าอกใหม่แบบไร้ซิลิโคน พร้อมระบุว่าถ้ามันหนักก็แค่ไม่ต้องแบกตัดอะไรในชีวิตออกได้ก็ตัดซะ นม ก็เช่นกันตัดออกไปแล้วจ้าล่าสุด อุ้ม ลักขณายังได้เล่าถึงที่มาที่ไปตัดสินใจทำหน้าอกอีกครั้งในช่อง YouTube โดนอุ้มโดยเธอให้เหตุผล หลักๆ 2 ข้อคือ 1. สุขภาพการใช้ชีวิตของเราเราเริ่มไม่ค่อยโอเค เนื่องจากว่าเราใส่หน้าอกที่มันใหญ่มันเริ่มปวดหลังไปคอบ่าไหล่แถมมันคำให้ ดูหลังค่อมอีกด้วย เพราะมีการดึงการรั้งตลอดเวลา 2 เวลาออกกำลังกายก็รู้สึกไม่สะดวกไม่สบายเมื่อก่อน อยากจะเป็นแบบไคล่เจนเนอร์มีสัดส่วน รูปร่างสุดแซ่บแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสายนางแบบสายสปอร์ตนั่นเอง โดยค่าเอาออกก็เป็นแสนเช่นเดียว กันอย่างไรก็ดีทั้งบุตร และสามีของเธอก็ไม่มี ปัญหาเลยพร้อมทั้งยัง support เธออีกด้วย และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้าน 50 มิลลิลิตรของสาวอุ้มที่อยู่กับครอบครัวก่อนย้ายออกไปแต่งงาน สำหรับบ้านหลังนี้อุ้ม ลักขณาเผยว่าเป็นบ้านในเมืองที่การออกแบบ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ท เป็นตึกสองฝั่ง โดยตึกหนึ่งยกให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ ส่วนอีกตึกหนึ่งสามพี่น้องก็ตบตีแย่งชิงกันตอนแรกทางสถาปนิกดีไซน์ มาเพื่อประกวดไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายแบบทั่วไป แต่โชคดีที่มีคนแนะนำพออุ้มมาดู ก็รู้สึกชอบเลยเพราะมันใช่แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็อยากซื้อคืนเหมือนกันเผื่อบุตรโตแล้ว ต้องมาเรียนที่กรุงเทพส่วนโทนสีและการตกแต่ง จะออกไปในโทนมืดๆดำๆแต่สวยหรูดูคลาสสิกซึ่งสิ่งหนึ่งที่อุ้มชอบมากที่สุดก็คือห้องน้ำที่มีอ่างจากุซซี่อีก ทั้งกระจกในห้องน้ำก็ยังสวยทุกบานอีกด้วย